สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่หน้างานอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูโครงสร้างบ้านเสาหล่อนะครับ เป็นบ้านขนาด 73.5 ตารางเมตรนะครับ มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงพร้อมระเบียงหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าหลายคนได้ถามเข้ามากันเยอะนะครับว่า ให้ผมรีวิวโครงสร้างให้ดูการก่ออิฐให้ดู เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมในบ้านหลังนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมรอบๆกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ บริเวณด้านหน้า ความสูงของเสาก็จะอยู่ที่2.75 เมตรนะครับ ส่วนความกว้างของหลังคาด้านบนก็ จะอยู่ที่4.60 เมตรนะครับ ยื่นออกมา 80 เซนนะครับ จากเสา โดยความยาวของ หลังคาด้านหน้านี่ก็จะอยู่ที่3.35 เมตรนะครับ ส่วนตัวหลังคาด้านบน ความกว้างก็จะอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ บวกข้างๆออกไปอีกข้างละ 80 ก็ตกอยู่ประมาณ7.65 เมตรครับ หลังคาด้านบน ส่วนเสาดั้งด้านหน้าก็จะอยู่ที่1.20 เมตรนะครับ ก็คือตัวโน้นเสาดั้งด้านหน้า ครับ ส่วนเสาที่2นี่ก็จะอยู่ที่ น่าจะ 80 เซนนะครับ ตัวนี้ 80 เซน ส่วนเสาดั้งตัวที่3อยู่ที่ 60 เซน ประมาณนี้ครับ ไว้ที่ ความสูงของเสา เราก็จะเทไว้ที่ 3 เมตรนะครับ อย่างที่บอกครับบ้านหลังนี้เป็นโครงสร้างเสาหล่อครับ เนี่ย ก็จะเป็นเสาหล่อ หล่อก็คือ เราจะแบบมาใส่ หล่อกับที่นะครับ เนี่ย หล่อขึ้นมาจากด้านบน เนี่ยก็จะมีอันดับแรกเลยก็จะมี footing อยู่ด้านล่างดินก่อน ด้านล่างดินตัวนี้เนาะ แล้วก็จะมีคานขึ้นมา คานนี้เราจะเทอยู่ที่ความหนา 40 เซนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น พื้น เราเทพื้นขึ้นมาบนคานก่อน พื้นนี่ความหนาก็อยู่ที่ 10 เซนนะครับ แล้วก็เทเสา สูงขึ้นมา 3 เมตร ประมาณนี้ครับ ส่วนบ้านหลังนี้หน้าต่าง ค่อนข้างสูงนะครับ หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งเปิดออกข้างนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ 50 เซน ความสูงจะอยู่ที่ 2 เมตรครับ โดยแปลนบ้านหลังนี้ด้านข้างนะครับ ความกว้างของล็อกเนี้ย ก็จะอยู่ที่ 4 เมตรครับ อันนี้มาก็จะอยู่ที่ 4 เมตร ตัวสุดท้ายก็จะเป็น 3 เมตรครับ ส่วนห้องครัวและห้องน้ำเนาะ อันนี้ก็ เราก็จะมีก๊อกน้ำทะลุออกมาเนี่ยยังไม่ได้ต่อแต่ว่า เจาะไว้แล้วครับเจาะไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนด้านหลัง ชายคาด้านหลังก็ยื่นออกมา80 เซนเหมือนกันครับเนี่ย ก็จะมีหน้าต่าง ระบายอากาศนะครับ1ช่อง แล้วก็ หน้าต่างตรงห้องครัว หน้าต่างตรงห้องครัวนี่คือบาน2 เมตรคูณเมตร 20นะครับ ส่วนประตูก็จะเป็นประตู80ปกติเลยครับ ประมาณนี้ครับ ด้านข้างนี้ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวบ้านนะครับ ส่วนในตัวบ้าน อันนี้ผมเข้าจากด้านหลังเนาะ พอเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำก่อน ห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ก็จะมีขนาดอยู่ที่3 เมตรคูณ2 เมตรนะครับเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลย เห็นไหมเราก่ออิฐเราก็จะเททับหลังเนี่ยครับอันนี้คือเขาเรียกว่าทับหลังเนี่ยทับหลัง เราก็จะเท ให้รอบเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น ผนังกั้น ระหว่างพื้นที่อาบน้ำกับพื้นที่แห้งครับ ที่เปียกพื้นที่แห้งนั่นแหละเอาง่ายๆเนี่ยเราก็ต่อท่อระบบไว้หมดเลยเห็นไหมครับฝังไว้ พื้นนี่ก็ drop ลง10 เซนนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือห้องครัว ห้องครัวก็จะมีขนาดอยู่ที่3 เมตร 3 เมตรคูณ4 เมตรครับห้องครัว ค่อนข้างใหญ่เลยครับแล้ว อีกอย่างคือมีหน้าต่างตรงนี้ด้วย เนี่ย รับลมเต็มๆเลย บ้านหลังนี้เขาทำไว้ในสวนนะครับเนี่ยสวนปาล์ม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องโถงกันต่อนะครับ อันนี้คือห้องโถงเราเข้าจากด้านหลังเนาะ ห้องโถงก็จะมีความกว้างอยู่ที่3 เมตร ความยาวอยู่ที่8 เมตรนะครับห้องโถง ค่อนข้างใหญ่เลยครับ ประตูนี่2 เมตร 40เลยเต็มช่องเลย2 เมตร 40สูง2 เมตร 10นะครับตัวนี้ ประตูด้านหน้า ส่วนหน้าต่างก็มี4ช่อง ขนาดเท่ากันหมดครับ50 คูณ 2 เมตร เนี่ยเราก็จะเททับ เป็นการเทจะดีกว่านะครับเนี่ย เห็นไหมเราเท ทับหลังให้หมดเลย ซึ่งหน้าต่างมันสูงเนี่ยมันจะได้เพิ่มความแข็งแรงขึ้นมาครับเนี่ย หน้าต่างมันค่อนข้างสูงไงหลังเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนี่ย2ห้อง มันก็เหลืองานระบบไฟครับตอนนี้ นี่เราเข้ามาดูห้องนอนก่อนห้องนอนห้องที่2ครับห้องนี้ อันนี้เข้ามาก็จะ ถามว่าแคบไหมมันก็ไม่แคบหรอกครับเนี่ย ก็ใส่เตียง6ฟุตได้ครับ มันเป็นบ้านขนาดกลางนะครับมัน เหมาะกับคนที่ งบ ไม่ค่อยสูงแล้วก็ มันคุ้มกับราคานี้ด้วยครับ ว่าราคาเบ็ดเสร็จของหลังนี้มันจะอยู่ที่ 635,000 บาทครับตัวนี้ รวมค่าของค่าแรงแล้วนะครับ นี่ก็ห้องนอนห้องที่1ก็จะมีหน้าต่าง3บานมีหน้าต่างมากกว่าบาน ห้องที่2นะครับ เนี่ยหน้าต่างข้างหน้าค่อนข้างใหญ่เลย เนี่ยครับเรามารีวิวโครงสร้างให้ดูเนาะเพราะว่าลูกค้าหลายคนได้ถามกันเข้ามาเยอะเลย ว่าโครงสร้างเป็นยังไง วันนี้ผมก็ได้มารีวิวให้ดูแล้วเนาะ เททับหลังให้ทุกแผงครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ที่จะจองคิวกับเราก็ ผมจะเปิดจองอีกทีช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ก็ติดตาม Facebook ที่ผมให้ไว้ด้านล่างคลิปไว้นะครับ ก็ได้รู้ความเคลื่อนไหว ส่วนวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ